วิดีโอพี่วิดีโอ อย่าแสดงนะบอกนะอย่าแสดงนะ ไปเลยครับไปเลยไปเลยค่อยๆเดินค่อยๆ
ครับ กับผมจ่าสิบเอกอนันต์รักษาการตรงเป็นบิดาของ เด็กหญิงพรรัชชารักษาการตรงแล้วก็เด็กชายนารพัฒน์รักษาการตรงครับ
สวัสดีครับกับผมสิบเอกคมสันภูมิแสงเป็นบิดาของ เด็กหญิง พันธิราภูมิแสงครับ
ครับ ผมจ่าสิบเอกกิติกรบุญกัญญา บิดาของ เด็กหญิงกันนพรบุญกัญญา เรียนมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
สำหรับการปฏิบัติงานในแต่ละวันนะครับของกับผม ก็ สิ่งที่คิดถึงที่สุดก็คือ ครอบครัวลูก ที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ที่ทำทุกวันนี้ก็เพื่ออนาคตของ ลูกๆที่รอคอยอยู่ข้างหลังหวังว่าอนาคตของเขานี่เขาจะได้ ไป ใน ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นกว่าที่พ่อกับแม่เป็นอยู่ทุกวันนี้ครับ
โอ้ทำงานก็เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยมากครับแต่ก็ต้องแต่ก็ทำครับเพราะว่าเพื่ออยากให้ ลูกมีอนาคตที่ดีครับได้เรียนหนังสือสูงๆครับผม
มาปฏิบัติงานตรงนี้ก็คือ คำนึงถึง ลูก พ่อเหนื่อยก็ พ่อลูกนี่แหละครับ การทำงานของพ่อ
เรื่องที่อยากจะฝากถึงลูกๆที่อยู่ทางบ้านนะครับก็คือ อยากให้ลูกๆตั้งใจเรียนเป็น ลูกที่ดีเชื่อฟังพ่อเชื่อฟังแม่ แล้วก็ตั้งใจเรียนให้มีอนาคตที่ก้าวไกลกว่าพ่อกับแม่ครับ
ขอให้ลูกนะครับตั้งใจเรียนนะครับ ตั้งใจเรียนอย่างนี้ตลอดไปนะครับความสำเร็จของลูกคือความภูมิใจของพ่อครับ
พ่อทำงาน ทุกวันนี้ก็เพื่อลูกเท่านั้นนะครับ